ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สมจิตฟาร์มสเตย์นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะที่เราได้เข้ามาพักค่ะนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่นี่เราก็ได้เข้ามา คืนกลับสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งละค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะของตัวฟาร์มสเตย์ก็เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ น่ารักดีนะคะ ระหว่างทางมาที่นี่ต้องบอกว่าทางสวยมาก เส้นนี้นะคะ เส้นบ่อทองเป็นเส้นที่เราไม่เคยมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณคาเฟ่ นะคะ ก็มีเครื่องดื่ม หลายแบบเลยค่ะ แล้วก็อาหารที่นี่ก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะ นะคะ นี่ก็ จะเป็นเมนูค่ะ นะคะสำหรับห้องพักนะคะ ตัวอินทนินเนี่ยเราจะไม่มีห้องน้ำในตัวอย่างที่แจ้งนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีห้องน้ำอยู่2จุดนะคะ ที่เราสามารถมาเข้าได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีห้องอาบน้ำเนาะ นะคะแล้วก็มีห้องสุขาค่ะ ซึ่งห้องอาบน้ำตรงนี้จะเป็นแบบ open air ค่ะ นี่ จะไม่มีหลังคาด้านบนนะคะ นะคะ ตรงนั้นจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ซึ่ง บ้านที่เป็นบ้านแบบนี้คือบ้านอินทนินนะคะ ซึ่งบ้านอินทนินเนี่ยเขาจะมี ต้นไม้ค่ะ แบบนี้ อยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าของห้องพัก ก็สามารถพักได้มากสุดถึง3คนนะคะ นี่ก็จะเป็นเตียง แล้วก็จะมีมุ้งค่ะ ด้านในนะคะ ไม่มีแอร์ค่ะ มีแค่พัดลม ไม่มี Wi-Fi นะคะที่นี่ มีลำโพง มีหนังสือให้อ่านนะคะ แล้วก็ และนี่เป็นหน้าตาของ ผัดกระเพราสองสหายนะคะ ซึ่งจะมีหมูสับกับหมูยอค่ะ แล้วก็ไข่ดาว หน้าตาดูดีมาก แล้วก็ไม่แพงด้วยล่ะค่ะ